สวัสดีครับ ร้าน Tatumrack ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ SuzukiCelerio นะครับ ติดตั้ง Rack หลังคาขนาด หนึ่งจุดสองศูนย์ คูณ หนึ่ง เมตรนะครับ ทรงโค้งรุ่นใหม่นะครับ พร้อมขาจับตรงรุ่นนะครับของ Celerio เลยนะครับผม ด้านหน้าติดแฟริงช่วยในการตัดลมครับทำให้เสียงเงียบขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ สวยงามครับลงตัวเลยครับตัวนี้ มาดูจากด้านข้างครับ เนี่ยครับ รถเล็กครับ แต่ใส่ของได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นรถรุ่นอื่นหรือรุ่นโมบิลิโอหรือรุ่น Celerio ก็ได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ร้าน Tatumrack ครับ ขอบคุณมากครับ